อันนี้ก็คือฝีมือที่เราไปหามาเด้อ เราสิเอาห่อหมกใส่กับปลีกล้วยมื้ออื่น ส่วนแมงขี้เต่าเราก็สิเอาไปขาย พอแต่ได้เงินไว้ซื้อยากซื้อกิน เราก็ขายบ่เป็นดอก เราบ่เคยขายของจักเทื่อตั้งแต่ผู้เฒ่าหายไป แมงจะเต่า แมงดาสี่โต เขียดอีหมื่น เขียดอีนา เขียด สารพัด แต่ละอย่างที่เราได้มา นอกจากสิเอาไปเฮ็ดเป็นอาหาร เราก็สิเอาไปจำหน่าย เพื่อสิให้ได้